ฮัลโหล โอ้โห เจ้าแมวสามสี แมวสามสีกับรถคลาสสิกนะครับ นี่โอ้โห อยู่คู่กันเลย เป็นเจ้าของรถเหรอครับ เป็นเจ้าของรถเหรอครับ มาเฝ้ารถคลาสสิก แมว เนี่ยครับ แมวสามสี สีดำ สีเหลือง แล้วก็สีออก อ่า เหมือนเสือลายเสือชีต้านะครับ นี่ เจ้าแมวเหมียวตัวนี้ มีสามสี สีเหลือง สีดำ แล้วก็ออก อ่า เหลืองอ่อนๆหรือขาวนะครับ นี่ แมว น่าจะชอบรถคันนี้ มาเฝ้านอนเฝ้าเลย โอ้ หางกุด เจ้าแมวหางกุด โอ้ย ขี้อ้อนด้วย ขี้อ้อนด้วยนะเราน่ะ แม่ ไม่มีขนมให้หรอก มาอ้อนดิ มาอ้อนดิ นี่ อ้อนเสร็จก็นอนเลย
นอนโชว์
ขี้อ้อนด้วยนะ นี่
ไม่มีอะไรมาให้กิน
อืม ไม่มี โอ้
โอ้ย
ยืด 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 บิดขยันเลย
เกีย
บิดขยัน
ขี้เกียจ
เออ ดู บิดขยันบิดขี้เกียจ
ท่านอนเซ็กซี่จังเลยโอ้ยดูเล็บนะ
เออ เล็บยาวนะ
ท่านอนเซ็กซี่มากเลย
แม่เสือสาวในตาหวานอ่ะ เอ๊ะ
เธอเธอถ่ายเต็มเต็มตัวดิ
ตาสวยมาก อืม มันขี้อ้อนด้วยนะ อืม เอ๊ะ นี่ครับ มานอนเฝ้ารถคลาสสิก หายละ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
จะบ้าเหรอ
ไม่ลาเลย มันไม่ร้องเลย นี่นะครับ มาเฝ้ารถคลาสสิกคันนี้ อ่าฮะ คลาสสิกมาก น่าจะเป็นมาสด้า ไป โอ้ นอนกลิ้งอยู่คนเดียว ไปละ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ไม่หันมาเลย ร้องแมว แมว แมว ไปไหม ไปด้วยไหม ไม่ไป
ถ่ายตอนมันหาว
ไปละครับ อืม